ค่ำคืนฝนตกหนัก เสียงฟ้าผ่าดังก้องอยู่บนท้องฟ้า รถกระบะเก่าคันหนึ่งแล่นฝ่าฝนมาตามทางเปลี่ยว จนเจอวัดข้างทางที่ดูร้างผู้คน ป้ายไม้ผูกเขียนชื่อวัดจนแทบอ่านไม่ออก ไฟหน้ารถส่องให้เห็นเมรุเก่าๆและกุฏิไม้เอียงๆอยู่ไกลๆ ชายคนขับลงจากรถ กางร่มเดินเข้าไปหลบฝนใต้ศาลาวัด ฝนตกแรงจนแทบมองอะไรไม่เห็น แต่ในเงามืดนั้น เขาได้ยินเสียงสวดมนต์เบาๆลอยมา เสียงนั้นช้าต่ำและฟังดูเย็นเยือกอย่างประหลาด เขาเดินตามเสียงไปยังกุฏิไม้หลังหนึ่ง ประตูเปิดแง้มไว้ แสงไฟวูบวาบจากเทียนเล่มเดียวในห้อง เผยให้เห็นเอนน้อยรูปร่างผอมซีด นั่งหันหลังอยู่ตรงหน้าโต๊ะหมู่บูชา เสียงสวดมนต์ยังดังต่อเนื่องไม่ขาดตอน ชายคนนั้นเอ่ยขึ้นเบาๆ เอน อยู่คนเดียวเหรอ ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงสวดที่ดังชัดขึ้น พร้อมกับเสียงน้ำหยดลงพื้นทีละหยด เขาก้าวเข้าไปใกล้ มือเอื้อมแตะบ่าเณรเบาๆ เป็นอะไรหรือเปล่า ทันทีที่ปลายนิ้วแตะ ร่างเอนน้อยเอนตัวช้าๆ แล้วศีรษะก็หล่นลงพื้นดังตูบ เลือดดำคล้ำทะลักออกมาราวน้ำหมึก ลูกตากลิ้งมาหยุดตรงเท้าเขา ส่วนปากของศีรษะนั้น ยังขยับสวดบทมนต์ต่อไป เสียงแหบต่ำกลืนกับเสียงฝนที่สาดใส่ผนังไม้ ชายคนนั้นร้องลั่น แต่พอหันกลับไป เขาเห็นเงาเณรอีกหลายตน ยืนเรียงรายอยู่ตรงทางเดิน ผิวซีด ตาโปน มือถือธูปไฟแดงๆ เดินเข้ามาหาช้าๆพร้อมเสียงสวดซ้ำเดิม นะโม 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 เสียงนั้นดังก้องราวกับอยู่รอบหัว เทียนดับ ทุกอย่างมืดสนิทเหลือเพียงเสียงสวดกับเสียงฝน รุ่งเช้า พระชราที่ผ่านมาเห็นรถกระบะจอดอยู่ข้างกุฏิ ไม่มีคนอยู่ในรถ แต่บนพื้นหน้ากุฏิกลับมีจีวรผ้าเหลืองขาดรุ่งริ่ง และลูกตาแห้งกลมหนึ่งลูก วางอยู่ข้างศีรษะเอนเก่าที่ไม่มีร่างกาย บางคนบอก ใครได้ยินเสียงสวดกลางฝนในวัดร้าง อย่าตอบอย่าเดินเข้าไป เพราะอาจได้ร่วมสวดอยู่ที่นั่น ไปตลอดกาล